ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับใครที่นะครับสอบถามว่ารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรถตู้คันใหม่นะครับเมื่อไหร่จะได้หรือเมื่อไหร่จะมาถึงนะครับตอนนี้ก็คือแม่หน่อยเนาะได้ออกมาเผยแล้วนะครับว่าตอนนี้รถของน้องมาถึงแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำการตกแต่งอยู่ครับทุกคนตกแต่งภายในเนาะก็หลายคนคงอยากรู้ทะเบียนรถใช่ไหม อุ้มอิมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่า <laughs> วันนี้ไม่ได้มาบอกว่าทะเบียนรถอะไรแต่ว่าอยากรู้เหมือนกับทุกคนเลยแล้วก็อ่าต้องบอกว่านะครับรอเนาะทุกคนรอต่อไปก็น่าจะ เร็วๆนี้ก็น่าจะได้แล้วสำหรับรถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือรถตู้คันใหม่นะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยโฟกัสเลขกุญแจโฟกัสทะเบียนรถนะคิดว่าน่าจะปังแล้วก็หมานแน่นอนถ้ารถตู้น้องมานะครับก็ยินดีกับ ความสำเร็จของน้องด้วยแล้วกันเนาะทุกคนซึ่งโอ้โหอุ๋งอิ๋งถือว่ามาเป็นศิลปินไม่กี่เดือนนะครับสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้สำเร็จ นะครับแล้วก็ซื้อรถให้พ่อกับแม่ได้เห็นว่าเป็นเงินสดด้วยใช่ไหมทุกคน นะเห็นว่าเป็นเงินสดด้วยอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าสดหรือผ่อน นะครับบางคนก็บอกว่าผ่อนบางคนก็บอกว่าสดนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอดูกันแล้วกันเนาะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออุ้มอิมจะมาเล่าเรื่องความฝันเนาะของตัวเองให้ทุกคนฟังว่า คือฝันเห็นแม่ฮันนี่ครับทุกคนวันนั้นอาจจะเป็นวันนั้นไปจัดรายการเสร็จนะครับไปจัดรายการวิทยุเสร็จพูดเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำนี่แหละ แล้วก็พูดถึงเรื่องหนังแม่ฮันนี่ออกอากาศนะครับทุกคนแล้วกลับมาก็ฟังแต่เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนบนรถนะฟังเพลงนี้วนไปวนมาหลายรอบมากๆคือวันนั้นขับรถไปคนเดียวด้วยนะครับ ก็ไม่มี ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้น แต่นะครับอุ้มอิ่มจะบอกว่าคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ขับรถ ไปกรุงเทพมหานครคนเดียว ทุกคนเชื่อไหมว่าขับปกตินะครับจะมีคนขับรถไปให้ไปจัดรายการเนาะเดินทางจากนครราชสีมาไปกรุงเทพมหานครวันนั้นไปคนเดียวแล้วดูไปตาม จี พี เอส เลยครับทุกคนแล้วก็ไปขึ้นทางด่วน นะครับไปขึ้นทางด่วนแล้วก็อ่าเราเนี่ยนึกว่ามันโอนเงินได้นะครับเรานึกว่ามันโอนเงินได้แล้วคนนี้โชคดีก็คืออ่าคนที่อยู่ทางด่วนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เป็นประจำเขาเห็นเราเห็นใส่เสื้อแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเป็นดีเจใช่ไหมครับนะไม่รู้ว่าเขาจำเราได้เพราะน้องอุ๋งอิงหรือเปล่านะแต่ว่าเขาจำเราได้อ่ะเออเขารู้ว่าเราเป็นดีเจแล้วเขาก็เลยให้ผ่านไป นะครับให้ผ่านไปเลยนะโดยที่คุณพ่อทางด่วนน่ะเขาเป็นคนออกเงินให้เลย นะครับโอ้โหได้น่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าพอกลับมาใช่ไหมครับทุกคนก็ประมาณตีสามแล้วสำหรับวันนั้นนะครับตีสามแล้วแล้วก็โอ้ทุกคนในบ้านคือหลับหมดแล้วอุ้มอิมก็ เดินขึ้นไปบนบ้านก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับทุกคนคือแล้วเราก็ยังฟังน้ำตาหล่นบนที่นอน แต่เป็นเวอร์ชั่นของคุณนุชวิลาวัลย์นะครับทุกคนอุ้มอิมฟังเวอร์ชั่นนั้นแล้วก็หลับไปเลยคือใส่หูฟังเป็นหูฟังบลูทูธนะครับหูฟังบลูทูธไร้สายแล้วก็จนหลับ แล้วตื่นเช้ามา แปลกมากๆทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องแปลกให้ฟังนะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยอุ้มอิ่มจะไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์ จะไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือนอนใส่หูฟังปกติตื่นเช้ามาแบตจะหมดทุกครั้ง นะครับแบตจะหมดทุกครั้งแล้วก็ครั้งนี้นะครับตื่นสายนะเกือบเที่ยงเลยวันนั้น คือแบตไม่หมดแล้วเพลงของแม่ฮันนี่ก็ยังอยู่ในหูเราฝันแล้วเราก็เลยฝันว่าเราเนี่ยได้ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ฝันว่าเราได้ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ทั้งทั้งที่วันนั้นแบตควรจะหมดแล้วจนจนแฟนพี่อุ้มอิมนะครับมาดึงหูฟังออกก็เลยว่าเฮ้ย เพลงน้ำตาคือเราเราจะตั้งเป็นวนซ้ำๆนะเราฟังเพลงเดียวเป็นปกติเป็นคนที่ฟังเพลงเดียววนซ้ำไปซ้ำมาทุกคนมีใครเป็นเหมือนอุ้มอิมไหมถ้าชอบเพลงไหนเราจะฟังวันนั้นอะฟังน้ำตาหล่นบนที่นอนก็คือฟังวนไปวนมาจนนอนหลับตื่นเช้ามาแปลกที่แบตไม่หมดแล้วแบตก็ยังเหลือตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเป็นอะไรที่แปลกมากแต่ก็ถ้าถ้านึกถึงความเป็นจริงก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรากลับดึกนะครับแล้วก็เวลามันอาจจะแบบ เวลามันอาจจะแบบอ่า อาจจะเร็วกว่าหรือเปล่าตีสามเนาะนับไปเลยหนึ่งชั่วโมงสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองมันเวลาเท่ากันนะเวลาการนอนของอุ้มอิมอ่ะอุ้มอิมปกติจะนอนเป็นคนนอนหกชั่วโมง แต่แบตไม่หมดก็คือไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นเพราะอะไรก็งงแล้วก็ระหว่างที่เรานอนไปฝันนะครับทุกคนฝันว่าได้ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ นะครับ เท่านั้นเลย แล้วก็ทุกคนเนาะคืออาจจะวันนั้นอาจจะพูดถึงเรื่องแม่ฮันนี่เยอะไปแล้วก็อาจจะดูอ่า teaser ของหนังเรื่องนั้นมากเกินไปนะครับก็เลยทำให้เก็บมาฝัน เนาะทุกคนซึ่งอุ้มอิมข่าวกระแสลงไปหลายคนก็บอกแหละว่าให้ไปไหว้แม่นะครับคือมีโอกาสไปแน่นอนครับทุกคนแล้วก็อาจจะแวะไปทำบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ มีโอกาสไปแน่นอนหลายคนบอกไปไปไปค่ะอ่าแม่ฮันนี่นู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมครับ คือเราก็เลยไปฟังประวัติแม่ฮันนี่เนาะทุกคนก็คือแบบเหมือนกับเราอยากรู้ว่าพอเราฝันแล้วนะครับก็ไปฟังทั้งวันเลยวันนั้นนะครับก็นั่นแหละครับทุกคนถือว่าเป็นฝันดีเนาะฝันถึงแม่นะครับก็ขอให้การอยู่ในวงการลูกทุ่งหรือว่าการอยู่ในวงการหมอลำของอิมก็ขอให้เจริญนะปังดังๆปังๆกันแล้วกันนะครับโอ้โหฝันเห็นแม่แล้วก็คือต้องไปในส่วนของรถตู้เนาะทุกคนก็มาแล้วสำหรับที่แม่หน่อยได้เผยนะครับวันนั้นช่องอาดีเจสาวน้ำยืนนะครับได้มีการเข้าไปถ่ายนะครับแล้วก็ ถามแม่หน่อยแม่หน่อยก็บอกว่ามาถึงแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการ แต่งนะครับเนาะวัยรุ่นต้องแต่งหน่อยนะครับซึ่งพ่อเอกก็เหมือนจะเป็นคนที่ชอบรถพอสมควรนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยที่น้องอ่าประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานเนาะต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเร็วจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับ อยู่บนเวทีกับ อยู่ด้านล่างเวทีเรามองว่าน้องเป็นคนละคนเนาะน้องอยู่อยู่ข้างล่างเป็นอีกคนนึงเป็นเด็กมากๆแต่พอขึ้นเวทีน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักแล้วก็เอ็นดูมากๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับก็ ในรถตู้เนาะส่งกำลังใจไปให้ไม่ว่าจะเป็นแม่น้อยพ่อเอก พี่หมอนอิงแล้วก็พี่แองจี้นะครับก็ขอให้โอ้เดี๋ยวก็ได้นั่งรถตู้คันใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าทะเบียนรถจะเป็นอะไรเนาะทุกคนเนี่ยเฝ้ารอมากๆนะครับเฝ้ารอแล้วก็ อ่าแต่มันนานจริงเนาะทุกคนนานนะแต่ถามว่าการซื้อรถเนี่ยรอหลายๆเดือนแบบนี้ก็มีนะมีมีครับในเรื่องของการ รอรถหรือว่าอะไรอะไรต่างๆที่เขาต้องการที่จะแต่งนะครับซึ่ง อ่าคิดว่าพ่อเอกเนาะก็ต้องแบบอยากได้อะไรที่มันดีที่สุดนะครับทั้งการแต่งหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรการแบบ ได้รถสีที่ต้องการอะไรแบบนี้นะครับก็ดีใจด้วยกับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับก็ดีใจเนาะมีลูกสาวเก่งขนาดนี้แล้วก็อุ๋งอิงนะขึ้นแคปชั่นเสมอนะครับว่า น้องเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็น เสาหลักของครอบครัวเนาะเป็นคนที่หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวสู้เพื่อครอบครัวนั่นเองนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ กดปิดไม่เป็นแล้วคราวนี้